อะไรเรียกทำไม ฮะ ถามอะไรเมื่อกี้
กูกินข้าวแล้วยัง
กินข้าวแล้วยัง
เออ
อ้าวทำไมอะ
ตัวกูกินข้าวหรือยัง
เอาก็กินไปหรือยังแล้ว
อ้าว ลืม
ลืม กินไปแล้วกินไปเมื่อตอนสองโมงครึ่ง
เออ
ตอนนี้มัน สิบโมงแล้วกินไปเมื่อตอนแปดโมงครึ่งตอนนี้สิบโมงแล้วเพิ่งกินไป
เออเออเออ
ทำไมมันหิวแกเหรอ
ลืมมันไม่หิวแล้วลืม
ลืมว่ากินไปยังอ้าวทำไมลืมได้อ่ะ
ไม่รู้สิ
เหรอ จะยังกินอะไร
ไม่กินอะไรแล้วไม่หิว
ไม่หิวแต่ไม่รู้ว่ากินไปยังโอ
เออ้
ยตายแล้ววันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห หนาวไหมแล้ว
หนาว
หนาว นอนอยู่นี่เนี่ยสบายอยู่ข้างนอกมันร้อนมากนอนหนาวห่มผ้าดีกว่าบ่ายแล้วเนี่ยบ่ายโมงครึ่งแล้วหิวอะไรมึงไหมเล่า
หิวหวาน
หวานหวาน อะไรหวานหวานนะ
อะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลย
ฮะ
อะไรก็ได้หวาน
อะไรมันฝรั่ง หืม ฝรั่งเหรอ
ฝรั่งกินไม่ได้ อยากกินอะไรที่หอมหอมหวานหวานนะ
หอมหอมมันหวาน
เออ
หอมหอมมันหวานนี่อะไรเว้ย ฮะ
ไม่รู้
<laughs> อะไรแล้วหวานหวานหอมหอมอะ
ทุเรียน
ทุเรียน
เออ
อ้าวอยากกินเหรอ
เออ
เออ ได้ไม่ได้กินนานยังอ่ะ
คงไม่ได้กินวันนี้แน่
มันนี่นะเมื่อวานก็กินไปแล้วอะ
เมื่อวานกิน
เออเมื่อวานกินไปแล้วแล้ววันนี้จะกินนี่เหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่ไม่รู้สิ
มุ จะกินเปล่า
ให้ก็กินเนี่ย
มันให้ไม่ได้ที่ซื้อมา <laughs> เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์อะ เม็ดละพันจะจ่ายเปล่า จะกินไม่กินเม็ดละพันอะ ฮะ เม็ดละพันจะกินไหม
มันพันไม่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอโอ้ อ้าววันนี้ไม่ดื้อให้กินฟรีไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์
<laughs> หอมอร่อยมันสองเม็ดมั้งยายหนึ่ง
เออ
โอ้ยกินไม่หมดใช่ไหม
อืมโอ้
อืมหวาน
หวาน
อร่อย
อร่อยใช่ไหมกินไปอย่าออกไปข้างนอกนะร้อน ร้อนมากอยู่ในห้องนี้เนี่ย ถ้าดื้อด้านบอกอะไรไม่เชื่อก็จะไม่ซื้อมาให้กินแล้ว
ไม่ออกไปแล้วกูก็กลัวเหมือนกันนะ
กลัวเหมือนกันใช่ไหมเอออยู่ในห้องนี้เดี๋ยวฉันจะไปส่งน้ำพริก
มันไปส่งนะพี่
อืมแกต้องอยู่ในบ้านอย่าออกไปนะ เดี๋ยวรถ จับคนแก่ไปเรียกค่าถ่ายมานะจะบอกให้ฉันไม่มีตังค์ไปถ่ายนะ
อืม
รู้เปล่า ต้องอยู่ในห้องนี้เนี่ย กินให้อิ่มนอนให้หลับเปิดแอร์ให้เย็นๆแล้วอะรู้ไหม
หนู
จะดื้อไหม
อ๋อ ไม่ดีอ๋อมันร้อน
ไม่ดื้อ